ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอไปลง YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่อีฟมาฝากหน่อยกดช่องอีฟนะ
กดช่องคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กดสะพาย กดสะพาย
เห็นไหม
สับสไครไม่ใช่กดสะพาย
พูดได้ไหมดิมมี่พูดได้ไหมล่ะ กดรับ subscribe ช่องอีฟด้วยค่ะบอกงี้ เอาตุ๊ดซี่พูดอะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องพี่
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีค่ะ
กดสะพาย
โอเค
กดสะพายน้องไม่บอกกดสะพาย
เอ้าพูดถูกเลยพี่อีฟน้องอีฟก็พูดถูกเลย
มันต้องพูดว่ากดขับสะพายกดขับ
กด subscribe
อ๋อ
สะพายกดขับสะพาย แต่อีพีไม่ค่ะกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้อีฟด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะกดไลค์ วันนี้จะมาทำกินเนื้อค่ะ
กินเนื้ออ่ะรีวิวล่ะรีวิวเนื้ออะไรลูก
อร่อยมากเลยนะคะ
เนื้ออะไรคะ
เนื้อในไก่
เนื้อไก่
เนื้อในไก่นะคะก็มีน้ำจิ้มก็มีอันนี้นะคะก็มีอันนี้
ไก่ตัวผู้ ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว
ทุกหมดเป็นสิ่งของยามีทุกคนอีฟ
ดีม ดิมมี่
ดิมี่พี่ไทรอนพ่อ ไทก้อน เราจะมาทบทวนกัน กินขอบปัญญาเนี่ย
กินอะไรลูกไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย
ไก่ตัวเมีย
อร่อยไหม
ก็เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
กินเล็กกินได้เลยค่ะข้าวเหนียวในกล่องนะคะ
แบบนี้โอ้ย
เปิดเบาๆค่ะ
แบบนี้ค่ะ ทุกคนหยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยค่ะคนละปั้นค่ะ จิ้มแจ่วด้วยนะ
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วเลยนะ
แม่อร่อยเลยค่ะ
ยาย
ทุกคนไป
อ่ะลูกอ่ะ ไม่ต้องเขียวฟันนะ
ดิมี่แซ่บไหมข้าวเหนียวดิมี่
แซ่บ
ฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยช่องน้องอีฟหน่อยบอกอย่างนี้
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นอะไรลันซี่พูดหน่อยลันซี่ก็พูดไม่เป็นอ่ะพี่อีฟพูดให้เพื่อนให้พี่ดูหน่อย
สักคำมีเนื้อ
ฝากกดแชร์สะพาย
มีน้ำมีอันนี้ มี น้ำจิ้ม มี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์
ถ้าร้องไห้หา
กด subscribe
พูดชัดเลยเบอร์
รู้พูดไม่เป็นอ่ะ
โซดานี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด
ให้น้องอีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
กด subscribe
ทำแบบนี้ น้อยจนแม่เลย
อีฟกินข้าวเหนียวหมดเยอะมากเลยวันนี้เห็นไหม
จะกินให้ดู
โอ้แย่งกันกินข้าวเหนียว เข้าไปกดติดตามนะของพี่อีฟช่อง YouTube อีฟอิม
อิ่มอิ่มดิมมี่
อีฟอิมดิมมี่บ
อิ่มอิ่มดิมมี่
แล้วก็ลอนซี่
ไม่มี
channel
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
โอ้ นอนเถอะอิ่มแล้วพอลูก อ้วกตอนคืนไป
ใช่ใช่อ้วกเป็นผีแน่ๆ
เอา จะปิดคลิปแล้ว บอกเขาหน่อย ฝากกดไลค์
เอาไปเลยค่ะ
ไปบอ
มีน้ำนะคะ พี่อีทจะกินน้ำให้ดูนะคะ
กินน้ำให้ดูค่ะ แต่เราก็กินน้ำเขียว ดิมมี่ก็กินน้ำเขียว
ไอ้ดาวอีมันเอาน้ำไอ้กับเดี๋ยวไปจิ้มกับน้ำเกี๊ยว
ยีบกินดีๆลูก
อีกินดีๆข้าวเหนียวมันลงน้ำลูก เอาข้าวเหนียวไปจิ้มกับน้ำไม่ได้น้ำอารมณ์ไม่ได้ลูก
ลูกลาวที่ไหนอะ เอาข้าวเหนียวไปจิ้มน้ำเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
อร่อยมากเลยนะคะ
เอาเดี๋ยวปิดคลิปนี้เอา bye bye ก่อนเอา bye bye ก่อนฝากกดไลค์กด subscribe
บาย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  บาย
bye bye พี่ bye bye
เริ่มนะ
bye bye ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube